กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เดินหน้าในการรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็ก สตรี และบุคคลในครอบครัว ประจำปี 2558 ภายใต้แนวคิด อาเซียนร่วมใจไร้ความรุนแรง Stop Violence ASEAN Together เน้นแสดงถึงเจตนารมณ์และความร่วมมือของประชาคมอาเซียนในการต่อต้านการใช้ความรุนแรง โดยเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2558 อธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว นายเลิศปัญญาบูรณบัณฑิต เป็นประธานนำขบวนกิจกรรม เดินรณรงค์ แสดงสื่อสัญลักษณ์สากลริบบิ้นสีขาว ซึ่งหมายถึงการเป็นผู้ไม่ยอมรับ ไม่นิ่งเฉย และไม่กระทำความรุนแรงต่อเด็ก สตรี และความรุนแรงในครอบครัวอย่างจริงจัง โดยในปีนี้ใช้สีส้มเป็นสีสัญลักษณ์ในการรณรงค์ ทั้งยังเป็นสีประจำพระองค์ของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ซึ่งเป็นองค์ประธานโครงการรณรงค์เพื่อยุติความรุนแรงต่อผู้หญิง Unite ด้วย นอกจากนี้ยังมีการร่วมปักธงเชิงสัญลักษณ์แสดงพลังภาคีเครือข่าย บริเวณหน้าองค์การสหประชาชาติ เพื่อแสดงถึงความร่วมมือในการยุติความรุนแรง กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการจัดแสดงนิทรรศการจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง และรับฟังการเสวนาวิชาการเรื่อง มองอนาคตอาเซียนที่ไร้ความรุนแรงต่อเด็ก สตรี และความรุนแรงในครอบครัว และพิธีเปิดงานโดยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธี โดยพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และคณะผู้บริหารกระทรวงเฝ้ารับเสด็จ นับเป็นภาพแห่งความร่วมมือในการสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้กับสังคมไทยและประเทศในอาเซียนได้ดีจริงๆค่ะ